ไข่ค่ะไข่ไข่ข้าวไข่ข้าว ไข่ข้าวได้ของแถม ได้ของแถมทำยังไงดีได้ลูกเจี๊ยบหนึ่งตัว ฟักออกมาดูค่ะฟักออกมาเนี่ยค่ะ ว่าอยู่เสียงอะไร เสียงอะไรจิ๊บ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  เพื่อนเอาไข่ข้าว มาฝากขายทั้งหมดยี่สิบยี่สิบแผง ตอนเย็นแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรนะทีเนี้ยกลับมาจากออกกำลังกายเอ๊ะเสียงอะไรแล้วแมวแมวที่บ้านดูสิคะ สามตัวค่ะแมวแมวสามตัว อีตัวดำตัวร้ายไปไหนไม่รู้ มาจ้องอยู่ตรงแผงไข่เราก็ว่าเอ้า เสียงอะไรเสียงอะไร แล้วใบเนี้ย แล้วใบที่คลอดเนี่ยค่ะที่ไข่ที่ลูกเจี๊ยบออกมานี่ อยู่ ชั้นชั้นรองที่สองเลยนะมีอีกแปดชั้นทับอยู่นะคะ เขาก็รอดชีวิตมาได้นี่ค่ะ หาอยู่ตั้งนานว่าเสียงอะไร โอ้ยจะเลี้ยงยังไงล่ะพี่น้อยจะเลี้ยงหนูยังไงล่ะแมวก็ตั้งสามตัว ฮะ ฮะ บุญเหลือ สงสัยจะไปฝากพระอาจารย์เลี้ยงดีกว่า พระอาจารย์อยู่ที่วัดมีลูกเจี๊ยบลูกไก่เยอะเนาะไปฝากพระอาจารย์ดีกว่า โอเคค่ะเพื่อนๆดูสิ โชคดีอีกแล้วได้ชีวิตอีกหนึ่งชีวิตช่วยชีวิตอีกหนึ่งชีวิตอีกแล้วไข่ข้าวไข่ข้าวไข่ข้าวเจอลูกเจี๊ยบ ไหนบอกว่าไข่ฮ้างรังไง ฟังเสียง ไข่ฮ้างรังไข่ฮ้างรัง ทำไมมีลูกเจี๊ยบ อืม เออไปอยู่วัดนะลูกไปอยู่วัดนะไปอยู่กับพระอาจารย์นะ บุญเหลือบุญเหลือ เหลือตัวเดียวรอดชีวิตเนี่ย อืม แม่หน้าตาน่ารักด้วย อ่า อยู่นี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ดูค่ะ อยู่นี่ไม่ได้นะคะ ดูแมวค่ะ ตอนนี้กำลังหา สงสัยกำลังหาไม่เห็น ลูกเจี๊ยบเกิดใหม่กินอะไร นั่นตัวดำ อีตัวดำตัวร้ายนะคะนั่น เอ้ย ไข่ฮ้างรัง ไข่ฮ้างรัง ได้หนึ่งชีวิต เอ้ย น้องเอ้ย ลูกเอ้ย ไปพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปอยู่กับพระอาจารย์ดีกว่า นี่ค่ะ ลูกเจี๊ยบ คลอดออกมา หนึ่งใบแตก อืม อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก มีหมากับแมวเยอะเนาะ เจ้าบุญเหลือเนาะ เหลือตัวเดียวเนี่ย ทั้งหมดยี่สิบแถวไข่ ไข่ไก่ยี่สิบแถวเนี่ยค่ะ ยี่สิบแถวเลยนะคะเพื่อนๆ นั่น ถูใหญ่ โอเค เดี๋ยวเจ้าบุญเหลือจะไปอยู่วัดค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ น่ารักไหม กินอะไรล่ะ กินอะไรล่ะ น่ารักไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปอยู่วัดนะคะ เกาลักทำอะไร นั่น นั่น เกาลัก รังแกนะ รังแกน้องนะ อะ น้องรอดชีวิตมาจะรังแกน้องไม่ได้นะ เกิดจากนี่ค่ะ เกิดจากไข่ฮ้างรังค่ะ ชื่อบุญเหลือ บุญเหลือ อ่า สายสะดือหลุดแล้ว เก็บไว้ เดี๋ยวเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวป้วนเปี้ยน สงสัยคืนนี้จะเอาไปนอนข้างบนก่อน เดี๋ยวเจอแมวอันตราย
สำคัญดีเลยเกมมันกินมันกินเข้าไปพุ่นน่ะมองรู้มันพุ่นน่ะมองครอบพุ่นละ
กินเป็นไหมอ่ะ ตอนนี้นะคะ น้องบุญเหลือ เหลือตัวเดียว <laughs> มาแล้วมาแล้ว
นี่ตัวเดียวเนาะ
มีตัวเดียว
อืม
ที่ที่เหลืออีกมันจะออกอีกไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันสิเนาะ
อากาศมันร้อนเนาะ
ไม่รู้ นั่นแหละมันห่อนมันก็ไปโตมันก็ออกแล้วขณะอากาศมันห่อนบ่มักมันก็ออกดิ
หนู เมื่อคืนนี้แบบแมวไปเกาะตรงรางไข่ เอ๊ะ อะไรทำอะไรกัน ก็เลยเดินไปใกล้ๆได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บมันอยู่รางสุดท้ายนะคะ
แม่ไก่ซุ่มนี่มันเลี้ยงเอาอยู่
เลี้ยงใช่ไหมคะ
เลี้ยงผ้าขวดผ้าเคี้ยไปตัวนี้
เมื่อคืนนี้มันยัง
โดยมากไก่น้อยไก่น้อยมันจะกินเข้าไปละพุ่นน่ะแม่ไก่สามสี่ตัวอยู่
สะดือมันยังไม่หลุด อ๋อ
แล้วว่าซุ่มนี่มันไข่อยู่ใส่หุ่นมันไข่อยู่ในห้างหุ่น
คนเลี้ยง
ร่างกระดาษหุ่นมองมันไข่
อ๋ออย่าเราไปอยู่ในนั้นเหรอ
ก็ให้มันอยู่น้ำแม่ไก่แล้วเอาซุ่มมันมีซุ่มด้วยตัว
มันมีลูกหรือยังคะ บางตัว
มัน กำลังฟักอยู่หุ่นหุ่นไข่ไว้อยู่
อ้าว แล้วมันจะเอาตัวนี้ไหมอะคะ
เอา เอาไว้ดอกไก่
เดี๋ยวตอนกลางคืนครับมันค่อยเอาไปใส่มัน
อ๋อ ลูกบุญเหลือ
ก็ซื้อบนเรืออีกที
บุญเหลือ <laughs> เหลือตัวเดียว
อันนี้เนี่ยก็มีแต่บุญ
<laughs> โชคดีเนาะโชคดีไง เกิดมานี่ อยากรอด <laughs> ฝากพระอาจารย์ไว้นะคะ บ๊ายบาย